ผมวันนี้เราจะมารีวิวอาหารญี่ปุ่นกันครับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเฮียอะไรครับเนี่ยเจ้าของ
โทริโทริ
โทริ โทอ๋อมันชื่อยี่ห้อโทริใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ยี่ห้อเนี้ยครับได้มานะครับผมคราวนี้เนื่องจากว่าที่บ้านเขาถกเถียงกันว่ามันเป็นเนื้อเฮียอะไรกันแน่เพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถรู้ส้นตีนอะไรได้เลยครับไม่เชื่อคุณดูครับมันไม่มียี่ห้อเฮียอะไรเลย นะมันไม่ได้บอกอะไรเลยมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็หาภาษาอังกฤษไม่เจอฉะนั้นวันนี้เราจะมาแดกกันเห็นๆเนื่องจากว่าผมกำลังกินข้าวอยู่อ่ะจะเปิดกล่องไหนดีครับกล่องไหนดีฮะซ้ายขวา
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม ก่อนกล่องนี้เลยวะ เห็นเห็นเลยอันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับมาบ
รับได้
ที่อะไรวะเนี่ยกินเหมือนหมูหวานนะครับหมาซะละมั้ง นะ พิมพ์นะครับมาบ อือหือวัตถุจริงๆเลย แม่ เนื้ออะไรวะเนี่ย
เอาเลยค่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
ไม่ไม่แตกต่างใช่ไหมใครไปญี่ปุ่นก็ไม่ต้องซื้อมา นกเนื้อเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอเคนะ
โอเคครับขอบคุณ